เปิด 6 คนดังมีสวนทุเรียนเป็นของตนเอง สวนร่มรื่นมาก เต็มไปด้วยพืชผลงอกงาม
เอิร์ธสดชื่นซื้อที่ปลูกป่าผลไม้อินทรีย์ลดโลกร้อนเพาะพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ครับ
หลายคนเตรียมปลูกไว้เพื่อแจกจ่ายชาวบ้านอีกด้วยจิตใจดีมาก เห็นแล้วมีความสุขแทนเลยค่ะ คนที่ 6 เอิร์ธสดชื่นเน็ตไอดอลใจบุญเจ้าของอาณาจักรสวนทุเรียนแบบอินทรีย์ 100% เริ่มต้นจากการเปลี่ยนที่นาให้กลายเป็นสวนทุเรียนที่อุดมสมบูรณ์เตรียมออกผลไว้แบ่งปันชาวบ้าน และให้ความรู้ทางการเกษตรแก่คนที่สนใจเป็นการลองผิดลองถูกตั้งแต่ศูนย์ โดยเอิร์ธก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าให้ FC ได้ชมกันตลอดท่าทางทั้งเหนื่อยและสนุกในเวลาเดียวกันเห็นแล้วก็อยากจะไปช่วยเอิร์ธทำสวนเลยทีเดียวค่ะ
ปลูกเพื่อนำผลผลิตแบ่งปันให้กับคนที่ขาดแคลนโอกาสแล้ว สิ่งที่เป็นหลักๆ เลยจะปลูกเพื่อให้เป็นความรู้เพราะเรื่องบางเรื่องมันต้องทดลอง แต่ว่าการทดลองเนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาทั้งทุนนะครับเอิร์ธสดชื่นก็อาสาที่จะทดลองเอง
คนที่ 5 ชาคริตแย้มนาม เขยเมืองจันทร์ที่ขึ้นแท่นเสี่ยอาณาจักรทุเรียน 100 ไร่ผู้บุกเบิกการปลูกทุเรียนแบบออร์แกนิก เรียกได้ว่าตั้งแต่หันไปสนใจด้านการเกษตรกับครอบครัวภรรยา ชาคริตก็ทุ่มสุดตัว เรียนรู้ทุกอย่างจากทีแรกไม่เป็นเลย ตอนนี้ skill ชาวสวนคล่องแคล่วทีเดียว จนปัจจุบันเติบใหญ่ผลผลิตงอกงาม มีน้องบักโพลูกชายคอยช่วยงานในไร่ เลี้ยงลูกแบบชิลๆลุยๆ เป็นพระเอกที่เลือกเส้นทางชีวิตได้เรียบง่ายและมีความสุขจริงๆ คนที่ 4 เคนภูภูมิ พระเอกสายเขียวที่หลงไหลในธรรมชาติและขยันทำมาหากินมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ล่าสุดเคนก็ได้ตัดสินใจซื้อที่ดินผืนกว้าง 200 ไร่เพื่อที่จะลงทุนทำสวนทุเรียนเป็นของตนเองครั้งแรกในชีวิต ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแวดล้อมไปด้วยภูเขาต้นไม้เขียวขจีร่มรื่น เห็นที่ดินแล้วก็ต้องร้องว้าวนี่อนาคตนายหัวเจ้าของสวนทุเรียนชัดๆ
ปีหน้าเนี่ยผมกำลังจะเริ่มทำสวนทุเรียนของผมอยู่นะครับที่หาดใหญ่ครับคือเราชอบอยู่แล้วแล้วเรามีที่ที่นู่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ200 ไร่ที่เป็นสวนทุเรียน
คนที่ 3 เวียร์ ศุกลวัฒน์คุณพ่อลูกหนึ่งเจ้าของฉายาเศรษฐีที่ดิน มีที่ทางอยู่แทบทุกภาคเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือสวนทุเรียนนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี บอกเลยว่าสวนนี้ผลผลิตอลังการมากๆเพราะล่าสุดวิกกี้ภรรยาก็ได้โชว์ทุเรียนจากไร่คณารถของคุณสามี สีเหลืองอร่ามน่ากินสุดๆ ขายหมดยกสวนอย่างรวดเร็ว แถมบรรยากาศบ้านไร่ของเวียที่นครนายกก็น่าอยู่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติลำธารเขียวขจีสบายตาทุกมุมเป็นครอบครัวที่ติดดินบ้านหนึ่งเลยค่ะ
เธอได้คบกับเธอจะอวดแฟนทุกวัน ตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้ว
คนที่ 2 แพรรี่ไพวัน ถึงจะไม่ใช่เจ้าของสวน แต่ก็จัดว่าเป็นตัวท็อปในแวดวงทุเรียนกับเขาเหมือนกัน ด้วยความที่เป็นคนจันทบุรีพอถึงหน้าทุเรียนแพรรี่ก็จะไปไลฟ์ขายทุเรียนสดๆจากสวนกันไปเลย ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทุเรียนสวนที่แพรรี่เลือกก็ระดับพรีเมียมเกรดส่งออกกันเลย แถมไม่ได้ไลฟ์แค่คนเดียวยังพาน้องฟอร์ดหวานใจสุดหล่อมาไลฟ์ด้วยกัน จนต้องบอกเลยว่าทุเรียนหวานมากค่ะ
เติมเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน เห็นภาพเธอแบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน
คนที่ 1 เท่งเถิดเทิง ตลกซุปตาอารมณ์ดีที่มีโหมดชาวสวนแสนสุขใจ โดยเท่งนั้นก็ได้ปลูกทุเรียนเอาไว้ที่บ้านสวนจังหวัดนครนายก บรรยากาศร่มรื่นมากปลูกเอาไว้กินเอง บอกเลยว่าลูกดกเต็มต้น นอกจากจะดูแลเป็นอย่างดีแล้ว เท่งก็ยังปีนต้นเก็บลูกเอง ลูกหลานอยากกินก็พร้อมจัดให้ทันทีเห็นแล้วก็ต้องปรบมือให้เลย ดูเป็นมืออาชีพ ซึ่งเท่งนั้นมักจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนเป็นส่วนใหญ่ มีกิจกรรมให้ทำเยอะและได้ใกล้ชิดธรรมชาติอีกด้วยค่ะ